เสร็จแล้วครับผม งานตกแต่ง ไม้พยุงครับผมทั้งใบครับผมดำๆครับผม ใบนี้จะเป็นใบที่สองครับผม ลงเลกเกอร์เรียบร้อยครับผม เงาเงากันไปเลยครับผม เงาวิ้งครับผม คอน ที่ใส่ข้าวก็จะเป็นถักหวายแท้เหมือนกันครับผม งานถักหวายแท้ ครับ ข้างบนถักหวายเต็มครับผม ชุดหัวก็ไม้พยุงครับผม ตะขอเลแท้ผมจานหกนิ้ว ลูกจันสามนิ้วครับผม สองหวายแท้เหมือนกันครับผม ตูดสิบหกนิ้วครึ่งครับผมสูงสิบหกนิ้วครับผม กระด้งก็จะเป็นกระด้งลายไทยครับผม